ออกรถ 800 บาทอีกแล้วค่ะคุณลูกค้าจ๋าออกรถ 800 บาทมีอยู่จริงนะคะ แล้วก็ผ่อนไม่หนัก สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะติ๋วจะพานำชมรุ่นไหนนั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกัน แล้วที่สำคัญค่ะ ออกรถ 800 บาทอีกแล้วค่ะ คุณลูกค้าจ๋าออกรถ 800 บาทมีอยู่จริงนะคะ แล้วก็ผ่อนไม่หนักด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวติ๋วพาไปชมกันค่ะว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ ไปชมกันค่ะนี่เลยนะคะติ๋วจะพานำชมนะคะ ที่ว่าออกรถ 800 บาทมีอยู่จริง เป็นรุ่นไหนนะคะแทนแทนแทนนี่เลยค่ะ เป็น 2 คันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าก็คือเป็นตัวรุ่น 2.4 4 ประตู Rocco นะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นนี้นะคะ ออกรถ 800 บาท แล้วก็นะคะคันนี้เลยค่ะ 2.4 นะคะ ตัว Z Edition นะคะ 4 ประตูตัว Z Edition นะคะ ตัวนี้ก็ใช้แคมเปญออกรถ 800 บาทนั่นเองค่ะนะคะ ทั้ง 2 รุ่นทั้ง 2 คันนี้ใช้แคมเปญออกรถ 800 บาท เป็นของลูกค้าของติ๋วนั่นเองนะคะ ลูกค้าทั้ง 2 ท่านนะคะ ใช้แคมเปญออกรถ 800 บาท แล้วผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวติ๋วจะทำรายละเอียดไว้ใต้คลิปให้นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะอ่ะเดี๋ยวติ๋วพานำชมทีละคันก่อนเลยนะคะว่าใช้แคมเปญออกรถ 800 บาทนะคะ ได้ของแถมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ คุณลูกค้าของติ๋วก็จะมารับรถเร็วๆนี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรุ่น Rocco กันก่อนเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ออกรถ 800 บาทค่ะ คุณลูกค้าจ๋าก็จะเห็นตามนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นตัว 2.4 Rocco ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 1,100,000 กับอีก 6,000 บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ของแถมตกแต่งให้ทั้งคันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้แคมเปญออกรถ 800 บาทนั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ะก็จะมีในส่วนของฟิล์มกรองแสงหน้าเต็มให้กับคุณลูกค้าค่ะ เป็นฟิล์มของ e x t a c o นั่นเองนะคะ เป็นของอเมริกานั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ แล้วก็กันสาดข้างของ Toyota แท้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วในส่วนของตัว Rocco ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าติ๋วก็จะอธิบายแทบทุกคลิปเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะเราจะมีตัวไฟส่องสว่างมาให้แล้วนะคะ ไฟส่องสว่างมาให้แล้ว แล้วก็เป็นตัวนี้ที่เห็นก็คือเป็นกล้อง 360 องศานะคะ ในส่วนของรุ่นตัว Rocco แล้วก็รุ่น High นะคะ มีกล้อง 360 องศามาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิด Kevlar ค่ะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลยนะคะ ก็คือเป็น accessory จาก Toyota แท้นั่นเองค่ะนะคะ ติ๋วจะติดตั้งให้กับคุณลูกค้าของติ๋วทุกๆคันเลยค่ะนะคะ กันรอยได้อย่างดีเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะอ่ะเดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวติ๋วขออนุญาตติ๋วจะอาจจะพานำชมเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกค้ากำลังใกล้มารับรถแล้วค่ะ ก็เลยเวลาก็จำกัดนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวตามชมมาเรื่อยๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ต่อมาค่ะคุณลูกค้าจ๋าก็จะเป็นในส่วนของตัว ชุดครอบฝากระบะท้ายค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ชุดครอบฝากระบะท้ายค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ เป็นของแท้โตโยต้าเหมือนกันค่ะนะคะ ในส่วนของตัว Rocco เราเนี้ยค่ะ คือเขามาจากโรงงานเลยก็หล่ออยู่แล้วนะคะ ติ๋วก็คือติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นภาพโดยรวมประมาณนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสวยใช่ไหมคะ ส่วนในส่วนของภายในติ๋วก็พานำชมไปแล้วหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากเห็นในส่วนของภายใน ก็ดูอีกคลิปหนึ่งได้นะคะ หรือไม่งั้นก็ทักไลน์มาหาติ๋วเดี๋ยวติ๋วส่งรายละเอียดให้ดูภายในนะคะ อันนี้คือติ๋วพานำชมในส่วนของภายนอกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปไปดูคัน Z Edition ดีกว่าค่ะ ไปค่ะ มาค่ะต่อมานะคะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Z Edition นะคะก็คือเป็นตัว 2.4 D-Cab นะคะก็คือเป็นตัว Z Edition 2.4 Entry Z Edition Gear Auto นะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ก็จะเห็นอย่างที่เห็นณตอนนี้นะคะเป็นสีขาว Super White ตัวนี้นี่เองค่ะนะคะ ลูกค้าของติ๋วท่านนี้ใช้แคมเปญออกรถ 800 บาทเหมือนกันค่ะนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ ใช้แคมเปญออกรถ 800 บาท แล้วค่างวดเดี๋ยวติ๋วทิ้งไว้ให้ในไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันค่ะว่าคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้ได้ของแถมอะไรบ้างมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของฟิล์มค่ะ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นของ Extra Cool เช่นกันค่ะนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกันสาดข้างค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ เป็นของแท้โตโยต้าเช่นกันค่ะนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนะคะ ตัวเบ้ารองมือเปิด Kevlar เหมือนกันค่ะนะคะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะ เดี๋ยวติ๋วขออนุญาตอธิบายนิดนึงว่าในส่วนของตัว Z Edition เนี่ยค่ะ จะเป็นแม็กแบบนี้แล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าตัว Entry จะเป็นแม็กขอบสีดำแบบนี้แล้วนะคะ ก็คืออันนี้คือเป็นแต่งแบบยางเตี้ยมาให้แล้วนะคะ จะโหลดเตี้ยลงนิดนึงกว่าเดิมนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเน้นความสปอร์ตนะคะ หรือว่าสายแต่งนั่นเองนะคะนี่ค่ะ ทาง Toyota ของเราก็ทำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โหลดเตี้ยให้แล้วเรียบร้อย อันนี้ขึ้นกับความชอบของคุณลูกค้านะคะ หรือไม่งั้นก็คุณลูกค้าอาจจะไปเปลี่ยนแม็กหรือไปเปลี่ยนอะไรยังไงก็แล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้านะคะอ่ะเดี๋ยวเดินตามกับติ๋วมาเลยค่ะนะคะ แล้วก็ ออกรถ 800 บาท พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งตามที่เห็นเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกระบะไลเนอร์แท้ของ Toyota ค่ะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นเกรดพรีเมียมนะคะกระบะไลเนอร์เป็นเกรดพรีเมียมค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะนะคะ ออกรถ 800 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงท้ายค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ตกแต่งของแถมเพิ่มเติมที่ติ๋วใส่ให้เข้าไปนะคะ เป็นในแคมเปญออกรถ 800 บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงท้ายค่ะ ดูเลยนะคะ ติ๋วใช้มือเดียวได้เลยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าของติ๋วสั่งติดตั้งในส่วนของตัวกล้องมองหลังเพิ่มเติมค่ะ เนื่องจากว่าในส่วนของตัวรุ่น NT ตัว Z Edition นี้ จะไม่มีกล้องมองหลังมาให้ อันนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นของ Toyota แท้นั่นเองค่ะ ติ๋วอาจจะพาไปเร็วๆนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าจะสงสัยยังไงนะคะ ก็คือทัก Line ID หาติ๋วได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ติ๋วก็พานำชมรอบๆเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นตัว Z Edition ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ติ๋วก็พานำชมแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวแคมเปญออกรถ 800 บาทนะคะ ก็คือแคมเปญออกรถ 800 บาทมีอยู่จริงนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยถูกพิเศษด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทัก Line ID หาติ๋ว หรือคุณลูกค้าต้องการดอกเบี้ย 0% ก็ยังมีนะคะ ก็ยังมีให้อยู่นะคะ อย่าลืมทัก Line ID หาติ๋วนะคะ อยากสั่งจองรถก็อย่าลืมทักมาได้เลยค่ะแทนออกรถ 800 บาทตามนี้เลยค่ะ ติ๋วก็พานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้ง 2 รุ่นนะคะ เป็นตัวรุ่น 2.4 Rocco นะคะ แล้วก็เป็นตัวรุ่น 2.4 Entry ตัว Z Edition นะคะ ทั้ง 4 ประตู 4 ประตูนะคะ ทั้ง 2 คันของเราวันนี้นะคะ ที่สำคัญใช้แคมเปญออกรถ 800 บาทนั่นเองค่ะ คุณลูกค้าจ๋าแคมเปญออกรถ 800 บาทมีอยู่จริงนะคะ แล้วก็ค่างวดตามที่ติ๋วเดี๋ยวติ๋วใส่รายละเอียดข้างล่างให้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันทุกๆคลิปนะคะ คุณลูกค้าจ๋าวันนี้ติ๋วต้องขอตัวแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มั่ว